สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 8 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณเก่งลายพรางนะครับ ที่โดน คุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ มาแจ้งความทำนองว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวจะทำอนาจารอะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็พี่หนุ่มก็เชิญทางคุณเก่งมานั่งในรายการเพื่อจะแบบชี้แจงในส่วนของตัวเองนะครับ ก็ ตอนแรกก็จะเป็นคุณเก่งนะครับ แล้วปรากฏว่า น้องสาวของผู้หญิงกับตัวคุณผู้หญิงเนี่ยก็มีการโทรเข้ามานะครับ มันก็เลย มีเรื่องที่แบบทั้งสองฝั่งมุมมองนะครับ ก็ ช่วงแรกจะเป็นที่ พูดตรงกันนะครับ ก็คือคุณเก่งลายพรางรู้จักกับคุณผู้หญิงผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็มีการส่งข้อความคุยกัน ซึ่งช่วงแรกคุณเก่งยังมีครอบครัวอยู่ก็คุยกันแบบฉันพี่น้องนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงก็บอกว่ามีแฟนอยู่ หลังจากที่คุณเก่งเลิกกับครอบครัวเลิกกับภรรยาไปนะครับ แล้วก็ฝ่ายหญิงเลิกกับแฟน ก็ต่างคนก็ต่างโสดนะครับ มันก็จะมีการพูดคุยหยอกหยอกแบบหยอดอะไรเงี้ยในแบบเหมือนเชิงชู้สาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ นัดเจอกันอยู่หลายครั้ง แต่ก็เหมือนคลาดกันทุกทีคนนั้นว่างคนนี้ไม่ว่างนะครับ จนแบบ ก็ วันที่เกิดเหตุนั่นคือวันที่แบบทั้งคู่ตรงกัน ก็เลยมีการนัดไปเจอกันที่ร้านอาหาร ซึ่ง การเจอกันปุ๊บก็คุณเก่งก็เดินเข้าไปแบบกอดจากด้านหลังหอมแก้มถ่ายรูปเซลฟี่ส่งลงในกลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มของทางเพื่อนคุณเก่งนะครับ มันก็จะมีภาพมาให้ดู แล้วก็หลังจากนั้นกินข้าวเสร็จก็มีการดื่มเครื่องดื่มหมดไป1ขวด แล้วก็มีการชวนกันไปต่อนะครับ เพื่อจะ ไป ดื่มเครื่องดื่มต่อที่บ้านทางคุณเก่ง ซึ่งสามารถเดินไปได้นะครับ มันก็จะมีภาพตั้งแต่ออกจากร้านที่แบบ ฝ่ายหญิงควงแขนฝ่ายชาย เดินจับมือกันไปถึงบ้านนะครับ แล้วพอไปถึงบ้านก็คือ ตอนที่คุณเก่งชวนเนี่ยฝ่ายหญิงก็บอกว่าที่บ้านมีเพื่อนอยู่มี ลูกสาวกับลูกเขยอยู่ไม่ต้องเก่งไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรประมาณนั้นนะครับไปปุ๊บก็เจอเพื่อนจริง แล้วสักพักหนึ่งลูกสาวก็มาจริงนะครับ แต่ลูกสาวเนี่ย ก็มานั่งในรายการช่วงหลังนะครับ ก็บอกว่า หิวทำงานทั้งวันไม่ได้กินข้าวเลยจะชวนไปกินสุกี้ก็คือทาง คุณเก่งบอกไม่ไปนะครับ ก็เพื่อนคุณเก่งไป แล้วก็มีการชวนฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็ไม่ไปนะครับ แต่ว่า ไอ้ข้อมูลหลังจากนั้นน่ะหรือช่วงเหลื่อมๆประมาณนี้ตั้งแต่เข้าบ้านไปต้นมาข้อมูลมันจะไม่ตรงกันแล้ว ก็คือทางฝ่ายหญิงออกตัวกับทางคุณเก่งนะครับ ว่ามีปจด. แล้วก็ วานให้คุณเก่งเนี่ยไปช่วยซื้อผ้าอนามัยที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็คุณเก่งก็ไปให้ แล้วก็ทางคุณผู้หญิงก็จะบอกว่าเนี่ยโดนยึดโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็โดนล็อกประตูบ้านเลยแบบหนีออกมาไม่ได้นะครับ แต่ทางคุณเก่งบอกว่าไม่ได้ยึดโทรศัพท์ แล้วก็ประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อก มันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าประตูก็เปิดอยู่นะครับนั้นมันก็เลยจะเริ่มไม่ตรงกันแล้ว แล้วพอเหมือนกับกลับไปปุ๊บฝ่ายหญิงก็ อยากกลับบ้าน ทางคุณเก่งทางฝ่ายหญิงบอกเนี่ยอยากกลับแต่คุณเก่งไม่ยอมให้กลับมีการ ข่มขู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ ทางฝ่ายหญิงก็เหมือนกับโทรขอความน้องสาวของฝ่ายหญิงก็เป็นห่วงก็มีโทรมาวิดีโอคอลเพื่อจะแบบเหมือนจะย้ายที่ดื่มกันไปที่คอนโดฝ่ายหญิงหรือเปล่าและช่วงหลังมันก็จะเป็นเหมือนกับ ข้อมูลที่มันไม่ตรงกันนะครับว่าแบบอ่ะฝ่ายนี้กักขังฝ่ายนี้พยายาม จะขอความช่วยเหลือลูกคุณเก่งลูกคุณเก่งกลับจากกินสุกี้นะครับก็แบบก็ไม่ช่วย แล้วก็เป็นพ่อลูกกันก็ต้องช่วยกันสิแล้วก็มีการพูดถึงอาวุธยิงได้นะครับแล้วก็ พรรคพวกที่เป็นไรเดอร์ที่มาก็เป็นพวกเดียวกันจนสุดท้ายต้องแบบหลอกว่าจะเรียกรถมารับแล้วก็มาเป็นการแจ้งตำรวจมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็มันก็จะมีภาพที่แบบว่าทางฝ่ายหญิงบอกว่าเนี่ยคุณเก่งวิ่งเท้าเปล่าวิ่งตามมาเลยนะแต่ทางคุณเก่งบอกว่า มันทางฝ่ายหญิงลืมกระเป๋าแบรนด์เนมก็วิ่งเอาไปคืนให้มันก็แบบเหมือนข้อมูลมันไม่ตรงอันหลังๆช่วงหลังๆตั้งแต่เข้าบ้านปุ๊บมันจะไม่ตรงกันนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของโหนกระแสในวันนี้นะครับแล้วก็ แต่จุดใช้คำว่าจุดเอ๊ะอย่างชาวบ้านอย่างเราที่พี่หนุ่มถามแทนนะครับก็คือว่า ก็ ในเมื่อฝ่ายชายคุยกับฝ่ายหญิงในเชิงชู้สาวมาตลอดทำไมถึงยังยอมมาเจอ แล้วก็ ตอนเจอตั้งแต่เจอที่ร้านก็ มีกอดมีหอมซึ่งทางคุณเก่งมีการไปขอ กล้องจากทาง ร้านอาหารที่ไปกินนะครับแต่ก็คือยังไม่ได้มาก็คือบอกเขาก็บอกว่าก็เนี่ยในร้านก็ทำอย่างนี้มาตลอดแล้วก็โอเคพอมาที่บ้าน ก็ บอกว่า โดนกักขังโดนอะไรก็ว่ากันไปแต่ในเมื่อ ตอนแรก ลูกสาววันนี้ยกให้แบบว่า MVP ของวันนี้ก็คือตัวลูกสาวคุณเก่งนะครับก็คือคุณลูกสาวอะแกก็บอกว่า ก็ตอนแรกมันจะมีแบบว่าที่ชวนไปกินสุกี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทางฝ่ายหญิงไม่ได้ชวนอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับ ในประโยคบอกเล่าที่มันเล่ามาตลอดอะซึ่งเราถ้าเราฟังผ่านๆเราก็จะไม่เก็ตไม่ใช่ว่าไม่ได้จับใจความได้แต่ก็คือมันก็บอกว่า ฝ่ายหญิงลูกคุณเก่งนะครับชวนฝ่ายหญิงไปกินสุกี้ด้วยกันแต่ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่ได้เพราะว่าตอนเช้าจะมีเหมือนกับต้องเอาเงินไปจ่ายคนงานต้องไปแต่เช้าประมาณนั้นก็เลยแบบไม่อยากกลับดึก ซึ่งฝ่ายหญิงก็จะเถียงว่าไม่ได้พูดไม่ได้ชวนไม่ได้อะไรนะครับแต่ก็ว่าอ้าวถ้าไม่พูดแล้วตัวลูกสาวคุณเก่งจะรู้ได้ไงว่า ฝ่ายหญิงติดธุระตอนเช้าซึ่ง ทางพี่หนุ่มแกก็ถามเอ้าหรือกับทนายแก้วก็ถามเอ้าตอนนั้นมันก็เป็นแบบจังหวะที่ดีไม่ใช่ถ้าคุณบอกคุณโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ย มันก็เป็นจังหวะทองนะว่าคุณก็ออกไปกินสุกี้กับลูกสาวเขาแล้วก็กลับบ้านไปเลยทางฝ่ายหญิงก็บอกว่า ก็เขาเป็นพ่อลูกกันเขาก็ต้องเข้าข้างกันแล้วสม กระเป๋ากับโทรศัพท์หนูแล้วจะยังไงเพื่อข้อเขายึดอยู่ก็แบบ มันก็ แปลกๆนะครับจนถึงจังหวะที่2ที่ลูกสาวกินสุกี้เสร็จกลับมาอะไรเนี้ย ก็มีจังหวะที่จะให้พูดให้ช่วยให้อะไรเงี้ยมันก็เราฟังด้วยความที่แบบเหมือน มันจะมีจังหวะที่สองฝ่ายพูดสวนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเสียงดังเสียงค่อยมันก็เลยแบบจับใจความไม่ค่อยได้นะครับประมาณนั้นก็เลยแบบแต่หลักๆมันก็คือจะประมาณนี้ว่าแบบ มีหลายจุดที่รู้สึกว่าชาวบ้านอย่างเราเอ๊ะอ่ะย้อนกลับมา ก็จะเป็นเรื่องของคดีความนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็บอกว่ามีภาพกล้องวงจรปิดมีเสียงมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็แต่มาใน ความรู้ทางข้อกฎหมายของทนายแก้วนะครับก็คือ เป็นเส้นแบ่งระหว่างการ ขอนะครับก็คือ การที่ มีการล่วงล้ำไปทางที่อวัยวะของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็นขอ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นเรื่องของอนาจารอันนี้ก็จะเป็นอีกแยกกันกับข้อหาที่จะโดนก็คือเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ในทางกลับกันถ้ามันมีการสืบพยานและหลักฐานทั้งหมดแล้วฝ่ายที่แจ้งความก่อนก็คือจะโดนว่าเรื่องแจ้งความเท็จนะครับก็เหมือนกับ ต้องดูกันไปยาวๆว่าฝ่ายไหนจะแบบหาหลักฐานมาได้ก่อนแต่ก็ในมุมมองของชาวบ้านอย่างเรา <laughs> ก็คือรู้สึกว่าการ พูดคุยกันผ่านออนไลน์ถึงแม้เป็นระยะเวลา4ปีมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโอเคหรือไม่โอเคเพราะว่าโอเคการเจอหน้ากันครั้งแรก แล้วกลายเป็นว่าเป็นเรื่องในทฤษฎีเรื่องของเวลาก็ไม่ได้นะเพราะว่า4ปีคุยกันมาตลอดแต่ว่า พอเจอหน้าจะปุ๊บไปมีเรื่องทันทีนะครับมันก็ มองได้อีกแง่นึงว่าในการที่ เราจะไปเหมือน ไปเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องแบบ ระวังตัว ในระดับหนึ่งนะครับเพราะทนายแก้วบอกว่ายุคนี้ต่อให้ มันถ้ามันมีการแจ้งข้อหาพวกนี้มันต้องดูสถานที่ก็เป็นองค์ประกอบนะครับต่อให้คุณไปนั่งอยู่ที่โรงแรมด้วยกัน แล้วคุณขึ้นห้องไปด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นการสมยอมเสมอไปนะครับเพราะว่า มันจะมีเหมือนข้อกฎหมายเนี่ยจะเหมือนให้ความคุ้มครองฝ่ายหญิง เยอะกว่าซึ่งผมก็โอเคนะแต่ก็คือมันก็เป็นอุทาหรณ์ย้อนกลับไปทางฝ่ายชายว่าเวลาคุณจะไปแบบ one night stand หรืออะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะว่า มันโอเคจริงหรือเปล่ามันอาจจะกลายเป็นคดีความคุณอาจจะโดนว่าข้อหานู่นนี่ก็ได้นะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใครอยากให้สรุปรายการอะไรสรุปข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ